สวัสดีครับอยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ ขึ้นได้แล้วครับผมสิทธิ์เจริญการช่างตู้แอร์คันนั้น เดี๋ยวมารอชมครับว่า จะเดินทางในปลอดภัยได้หรือเปล่านะเพราะว่า เส้นทางที่จะเดินไปบกในเละหมดแล้วนะครับพี่น้อง ขึ้นเป็นคันที่2นะครับคันนี้ เอาวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วครับ หลังโบคู่ครับพี่น้องคันนี้โอ้ ป่าชาติวิ่งป่าชาติ <laughs> โอ้ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว ใส่เกียร์กระต่ายไปเลยครับโอ้ สิทธิ์เจริญการช่างครับพี่น้อง2020คันนี้ตู้แอร์ VIP เทอร์โบคู่ครับผม12 23ขึ้นเป็นคันที่2ที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ ทีมงานช่างอุ้ยก็จะทำการวินคันนี้ครับผมเป็นคันที่3มารอชมรอเชียร์ให้กำลังใจครับผม ทีมงานจากสุพรรณบุรี นี่นะครับ ช่างอุ้ยรับจบทุกงานครับผม ไม่ขึ้นไม่เอาเงินครับ สโลแกน ขอแค่ได้ข้าวกินนะบอกว่างั้น <laughs>
ลบระวังถ่ายนู้นนะเฮ้ยถ่ายนู้นลบนะ เอาขึ้นตรงนี้เลยไปอีกตัว ไปนู้นต้องรอบนู้น ไปนู้นต้องรอบแต่ไอ้กล้วยมันต้องไปนู้นแหละ ฮะ มันจะเลี้ยวได้
โอ้ บอกอย่างเท่อะพี่น้อง ให้ตายสิ <laughs> แก้ว โอ้ โอ้ยเบาะซิ่งครับพี่น้องคันนี้ โอ้พี่กล้วย <laughs> กล้วยหอมจอมซน เอา อ่ะรอชมครับพี่น้องคันนี้ คันที่3ครับผม
ขอให้ดูก่อนเว้ยเอ้ย
พลังเด็กดอก ใช่ไหมเนี่ย พลังเด็กดอก 2020 ครับคันนี้ เบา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  โอ้ท้ายลงแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ฝั่งนี้มุดอย่างเดียวครับฝั่งนี้ หาไม้ มารองอีกนะ
ไม้เขาตัดไว้ตรงนี้น่ะ
โอ้ฝั่งนี้มุดครับ ต้องเอาไม้มารองอีกนะ โอ้นี่พดุงอะไรรถเกี่ยวข้าวสิทธิ์เจริญการช่าง พี่สิทธิ์เจริญสิทธิ์เจริญสอเสือกับสิทธิ์เจริญสอสลานี่เดียวกันไหม ไม่เดียวกันเหรอ <laughs> มีสอเสือกับสอสลานะพี่น้อง สิทธิ์เหมือนกันครับ
โอ้ผมหน่อยครับ
ไหนอะ
ประดุงกันช้างครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ยพดุงอะไรครับผมรถเกี่ยวข้าวสิทธิ์เจริญการช่างครับ เจนาสั่งเองใช่ไหม เจนาสั่งเองครับผม 065 492 4461 เอ้ย 4416 <laughs> โอ้ คือได้ท่อนใหญ่แท้ ลุยเต็มที่ครับผมทีมงานช่างอุ้ยครับ
โอ้โหนี่บ้านี่บออะไรเนี่ยตรงเนี้ยนี่ มานอนยกที่เข้าตีให้มึงเลย
เอาไปทำบุญเถอะไป บอกเอาตัวนี้เอาทาง
นอนอยู่บนบ่ออ่ะ
ไงไปทางนี้เออนั่นแหละเอาไปทำบุญ
ว่าแล้วดูว่า
เรียกให้มาติดให้
หาว
หาว่าหาบ่อแหละ
ผมห้ามมาตั้งแต่ทางลงนู้นไปลงนู้นเลยก่อนถึงบ่อนู้น
อ้าว แกเครียด
เออว่าน้ำมันมึงจะถึงนู้นหรือเปล่า
<laughs> อ่ะรองไม้เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs>
กล้วยดังแน่นอนมึง
คนขับชื่ออะไรนะ
กล้วยครับ
กล้วย เอา ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้ดินข้างล่างเป็นดินสมองนะครับเนี่ย น่ากลัวมากเลย อ่ะ ต้องหาไม้มารองอีกหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยครับพี่น้องคันที่3ครับผม แต่ รอชมครับว่าจะเดินออกไปนี่ ตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
เนี่ยผมจะต้องออกไป เนี่ยพี่ เนี่ยตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยก็จะยกขึ้นมา เนี่ยเดี๋ยวผมจะออกลายนั้นไป แต่อันเนี้ยมันดินมันนิ่ม
อ่ะมาดูเสียกล้วยครับผม <laughs> เสียกล้วยแห่งเมืองสุพรรณบุรีครับพลังเด็กดอกว่างั้น เดินตัวเปล่าออกจาก นาลมได้หรือเปล่าครับผมต้องรอติดตามนะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตราย 100% ครับผม รถวินก็จะเดินออกไปก่อนนะครับ โอ้เสียงโหดมากเลยพี่ อ่ะ เดี๋ยวมาเราดูเสียกล้วยครับผม เพราะว่ายังไม่ปลอดภัยนะครับตอนนี้ ต้องรองไม้ตามนะ โอ้ฝั่งนั้นลงเลยนะ น่ามันลงตามเลยนะเนี่ย โอ้ดูดินไหม นั่นลงแล้วลงแล้วไปแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้โห ไปแล้วครับ400 เมตรชายครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหวิ่งไวมากเลย <laughs> ไป โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ สำเร็จครับผมคันที่3เหลืออีกหนึ่งคันครับผมคันสุดท้ายคันที่4อยู่บนบกพุ่นแล้ว รอติดตามชมคลิปต่อไปครับขอบคุณสำหรับทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงก็ ขอคนละ1แชร์1ไลค์ครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ ในการทำคลิป ต่อไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ